ให้ท่าไม่รักไม่วาอย่าทำพันนี้สวัสดีจ้าพกักการหอมกับคุณเรมโบ้จ้าพี่น้องจ้าคุณเรมโบตื่นมาอาตอนบ่ายเกบอกว่าจะเข้าป่าสักนิดไหมพอแต่งตัวเส็จบรรยากาศฝนตกพรํามๆค่ะก็เลยต้องมาเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะพาพี่น้องเก็บเห็ดอะไรได้บ้างจ้ะนี่จ้ะคุณเลมโบจ้ะอ่ะก้มลงก้มลงตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะโอ้โหเป็นกระจุกกระจุก เป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะมามาเก็บกันยังไม่ได้ตั้งขานะคะเพราะว่าขากล้องอยู่ในรถนะคะอืยแต่ละ การดึงไม่ค่อยจะสวยนะคะนะพี่น้องเดี๋ยวต้องตั้งกล้องค่ะโอ้บรรยากาศจ้ะวันนี้เอาเร่งเร่ง,งรีบรีบ <ๆ S 1> หน่อยนะคะพี่น้องเ <laughs> ดินกันแบบด่วนเดือนเลยอยากพาเรามานี่บรรยากาศจ้ะแกจอดรถอยู่ด้านล่างนะคะมอสเขียวกะจีอะดูกันดูกัน บนความเขียวขจีก็จะมีสีน้ำตาลเจอเห็ดดำอีกแล้ว นตกพัมๆตอนนี้ยังเก็บมือเดียวอยู่นะถือกล้องอยู่จ้ะพี่น้องเราเดี๋ยวจะตั้งกล้องเก็บให้พี่น้องฟินๆจ้ะเริ่มเป็นเชื้าก็แบ่งไว้จ้ะเอาแต่อันดีๆไปฝนตกก็ไม่เป็นไรเราอยู่ใต้ต้นสนจ้ะพี่น้องไม่ได้เปียกนะคะ คุณเลมโบตื่นมาแกบอกว่าอยากได้เห็ดเหลืองเพิ่มจะ้ะหอมก็เลยพากันเข้าป่าพอมาเจอเห็ดดำไปไม่เป็นอีกแล้วอันนี้เลยค่ะ ถึงจะรู้ว่าสวยงามเลยแบบนี้ไม่มีอะไรปนนะคะอ้ยตามตามตามพี่น้องมีอีกปีอีก,อกเสียงฝนจ้ะสายฝนโปรยปลายพี่บ้าวรูไ้ไหมน้องคิดถึงจัง ยามฝ่ามืดฝนพรำน้องยังจำคำพี่ได้ดีอี่รักแต่น้องไม่เป็นคู่ครองกับน้องคนนี้สัญญาออกจากปากพี่จะรักตรงนี้ตลอดไปรอคอยเวลาพี่บ่าบอกว่าจะมาขอน้องจะจัดขั้นมากเงินทอง มาขอนองตามประเพณีค่อยแล้วค่อยลาวัวนนี้ผี่บาวก็ไม่เห็นมีข้าวคราวเงียบหายเป็นปีให้บอกมานี่ว่าผีเปลี่ยนใจอย่าปล่อยให้ท่าไม่รักไม่ว่าอย่าทำพันนี้หัวใจดวง ดวงน้อยดวงนี้บอบช้ำชีวีพี่ปล่อยให้รอคอยแล้วเงียบหายพี่บ้าวโรไม้แล้วพี่คนดีที่ลั่งย่าทําพันนี้เจ็บปวดทุกทีที่หัวใจสายฝนโอยราอยากให้ลมพาผัดใจของพี่ฝ่าลังฝนเตียนซี หัวใจน้องนี้มีความวังน้องนั่งครวนคิดถึงชีวิตเรื่องราวความลังตัดใจไม่ได้สักครั้งเพรใจน้องยังคิดถึงแต่พีหุ้ย สุดยอดต่างเปล่าพี่น้องเออสุดยอดต่างเปล่าจริงๆแล้วนี่ไอ้ยาลากะไอ้ยาลากะฮ่าๆๆคือเราคาดว่าเราจะพาท่านผู้ชมมืดอยู่ดอนนี้แหละเยอะมากพี่น้องเยอะมากพอบ้านหลบฝนอยู่ในรถเด้อเพราะว่าแกดื่มกาแฟอยู่ในรถจ้ะหอมบอกว่าไม่ต้องลง จะลงดูแป๊บเดียวแกเป็นคนชวนนะจะพาไปดูเห็ดมันปูจ้ะแต่เมื่อมาอยู่ในดงเห็ดดำแล้วมันมีอะไรครอบงำค่ะออกไปไม่ได้ก็คือครอบงำจิตใจในความฟินเต็มก้าอีกแล้ว กาเนี่ยามาจากไทยแลนด์ด้วยนะน้องเพิ่งเอามาใช้จะหมานประดิมแล้วเฮ้ยตายๆเยอะเกินนี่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 พี่น้องตะกาไทยแลนด์เป็นเห็ดขาไม่ค่อยเหลืองไม่ค่อยส,สตาร์กสายตาสักเท่าไหร่จ้ะหรือว่าอากาศมันไม่ค่อยดีแสงไม่ไม oh ่ค่อยโอ แสงไม่โอไม่เป็นไรเนาะมีเห็ดให้พี่น้องเก็บตามฟินๆอ่ะฝนก็ตกไปจ้ะทำหน้าที่ไปเพราะว่าจะต้องฉโลมพื้นป่าให้ชุ่มชื้นนะคะถ้าฝนไม่ตกเห็ดก็ไม่มาจ้ะคุณเก็บก็เก็บไปจ้ะมีต่างคนต่างหน้าที่คนดูก็ดูไปจ้ะลุ้นๆอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะจ้ะทวงทุกครั้งเลยโอ้โหนู่นนุ่นนุ่นิดท่ รีบจนมือไม้สั่นนะพี่น้องกลัวฝนตกใส่กล้องเยอะจ้ะเห็ดก็คาสั้นเหมือนคนเก็บนี่แหละพี่น้องอย่าซีเรียสจ้ะ มีขาสั้นขายาว <_ an> เห็ดหรือคนก็เหมือนกันามาดูกันเครื่องบินก็มาจา้ะฝนฟ้าก็ตก<_ an> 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 โู้โ้แต่ทำไมโทรศัพท์ดูแจ่มจังหรือว่าชอบในอากาศอย่างนี้จ้ะคุณโทรศัพท์ระวังนิดนึงอะ่ะเนาะ ระวังทั้งเห็ดเบื่อเห็ดเมาปนไประวังทั้งมีดบาดมือได้ละจ้ะ <c oughs> <c oughs> อู้หูอีกๆหยุดตามคอนที่เดิมแหละพี่น้องทุกปีก็มานี่แหละปีที่แล้วนี่เราพลาดนะเพราะว่าเราเตรียมตัวกับเมืองไทย ยังฝนจ้ะฟินมากโลมันติกมากเห็ดกับเออ่คุยสนพี่น้องสีเดียวกันเลยจ้ะมองไม่ค่อยชัดนะ พออยู่ตรงนี้แกไม่เห็นพักกาดหอมพี่น้องเอาแล้วทีนี้งานนี้ <c oughs> ปิ๊ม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 ขยับมาหาเห็ดเหลืองแล้วจ้าแล้วก็ทิ้งเห็ดไว้เยอะเหมือนกันนะเ,เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองคุณเลมโบบอกว่าเย็นนี้คุณมาดิเลนจะมานวดตัวจ้ะ ฝนตกเสร็จโทรศัพท์โอ้ยังมียังมีอีกจ้ะคุณเลมโบเดินไปด้านในแล้วค่ะลลมโบเดินไปในป่าแล้วจ้ะถือตะกร้าไปด้วยนะคะเราไม่เดินค่ะเราหาแวกเอาตรงนี้ <c oughs> อือหูมาอีกแล้วครับมาอแล้วครับท่านผู้ชมขายาวขายาว เดิมนะคะจุดที่เคยคามอยู่ตามใต้พุ่มไม้นะคะอวบมากอวบมากอวบมากอันนี้ก็ผ่านไปเฉยเลยพี่โบผ่านไปเฉยเลยว่ากันไม่ได้เพราะว่ามันซ่อนอยู่ลึกเหลือเกิน โอ้ oh, เล็กๆออกมาเลยพี่น้องเลยอืม mm. mm. หมานอยู่นะคะพี่น้อง mm. ตะก้าใบใหม่หอบมาจากเมืองไทยนะคะ tô <laughs> cô lá đu nói đu nói mong đấy là quả cho hiện đỏ hết chả chả, ô và phìn hú đu ô เกบอกโอเคไม่โอเคได้ยังไงละพ่อแบบนี้โอเคอยู่แล้วอือืม อโอ้ยงามครับอันนี้เห็ดเลืองเห็ดนางไก่จ้าทักสวัโอ้ปีนี้มาเยอะเลยจ้ะเห็ดนางไก่ชอบที่ได้ไปข้าวก่อนๆหอมเอาไปหมกเด้อพี่น้องหมกหม้อใส่หมูบดใส่วุ้นเส้นโอ้ยเอาเครื่องหมกลงแซบครับ อุ้ยพี่น้องโชคดีมากเลยจ้ะเห็ดดำอยู่ที่ขอนเห็ดนางลมจ้ะมาดูมาดูนี่นี่เห็ดดำนะคะนี่นี่ป้าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นอ่านี่นี่เห็ดขอนเห็ดนางลมจ้ะขอนดังขอนเดิมจ้าพี่น้องอ่ามามามาเก็บเก็บจ้ะเพราะว่าจะต,ต้องรีบกลับบ้านคุณเลมโบบอกเดี๋ยวเขาจะมานวดตัวอีกโอ้ยโอ้ยมามามาโอ้ยตายตายตาย มาอยู่ตรงขอนเห็ดนังลมมารออยู่โอ้ยอ,อากอเข้าไว้นิดแหละนี่นี่อากอไว้เลยนี่นเล็กๆก็มีป๊าดพี่น้องจา๋าคือหมานแท้อ้อยหมานแท้แทหมานคักหมานคักจาก้าโอ้ยโอ้ย เก็บเห็ดดำก่อนนะแล้วเดี๋ยวเก็บเห็ดนางลมจ้ะพี่โบไปเดินหาทักสะวมัมนะคะเห็ดนางไก่จ้ะเคยเขาเคยมาแกก็พูดอยู่เมื่อกี้บอกหมูดุดดุดด,ดุนดินเยอะเลยเสียงนกฝนก็ยังไปปอยอยู่จ้ะปา๊าดถิดโทพี่น้องเอ๋ยาปาปาปไา เก็บเห็ดนางลมกันเห็ดนังลมกันอุย้ยแข็งอยู่เลยนี่จ้ะใช้ได้เลยใช้ได้เลยเสียงพี่โบจะเก,ก็บเก็บกลุ่มนี้พอได้ไหมได้อยู่ได้อยู่จ้ะไปต้มโอ้ยจิ้มกับน้ำพริกหนุ่มก็ยังลำํำอร่อยอ้อ้ยอๆ ฟินคักฟินคักะใช้ได้เนี่ยนี่บนบนบนฝุ่นปิวใส่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้จ้ะอุ้ยอุ้ยดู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 ดดดปัดปัดปัด นิ่มแล้วอันนี้รุ่นนี้เอาเท่าที่ได้จ้ะอุย้ยพี่น้องอันนี้นี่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 คือคือคือเห็ดนางลมนะคะนี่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 ขวาพี่น้องดูค่ะดูดูเห็ดดาจ้ะนั่นป้าจิตเอาเห็ดดาก่อนจ้ะเพราะว่าเห็ดนางลมต้องตั้งกล้องสูงจ้ะตั้งขาสูงอันนี้มันต่ําอยู่แล้วเอาอีกอุย้ยคุณเลมโบก็งง มายังไงนี่ปาดปีนี้นี่น,นี่พี่น้องอันนี้เห็ดพิษนะคะเนี่ยด้านหนึ่งแต่อันนี้ไม่มีพิษจ้ะอืมโอ้ยข้าวจ๊วข้าวจ๊วเลยเก็บเห็ดังลมก่อนจ้ะตาเหลือไปเห็นเห็ดดำอีกแล้วพี่น้องโอโ้หยังมียังมี ดังลมโอ้ยออ้ยไปบเอาเห็ดดำะเะแลวโอ้ยดอกกำลังน่ารักน่ารักมีขอนใหญ่อีกนะขอนใหญ่คือพึ่งล้มปีนี้ไง เดี๋ยวเราก็ได้เก็บกันในปีต่อไปคาดว่านะแต่ก็คาดเดาไม่ได้มันไม่ใช่ป่าเราเนะาะเจ้าของเขาอาจจะมาขนไปทำฟืนก็ได้ฟืนราคาแพงจ้ะมามาเก็บเห็ดดำต่อกล้องเอียงกล้องเอียงกิ่งไม้เยอะจ้ะดูขายาวยาวจ้ะพี่น้องจ้ะยังมีนะคะด้านในจ้ะยังเม็นคักยังเม่นคักคักผดพ นี่จ้ะเก็บยากนะเก็บยากมากถ้าเรากดไม้ไว้ถ้าปล่อยมาลั่นใส่โทรศัพท์เลยโหย้ยปังปังปังป,งปงขาเห็ดน,นะคะจ้ะคุณลิมโบมาละแกบอกว่ากลับย่างถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ้าฝนตกพลมๆเลยค่ะนี่อันนี้ตะก้าของพะการหอมนะมาดูของพี่โบจ้ะ แกก็ได like. ้เห็ดหนังไก่มานะคะตามที่แกชอบนั่นแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวต้องอาบน้ำเตรียมตัวค่ะกินข้าวแล้วก็รอลูกค้ามานวดจ้ะรอเพื่อนบ้านมานวดนี่อื้อหือโ นีนนนนก่ก็คือเห็ดของเราในวันนี้นะคะตอนนี้คุณลำโบกาลังจะชั่งเห็ดเพื่อที่จะอเอา,เอาไปส่งลูกค้ากลางทางก่อนที่แกไปเดินทางไปทํางานนะคะแล้วก็จะเอาไปขายให้เพื่อนนั่นก็คือเห็ดเหลืองนะคะจะอ่ะาณวันนี้ก็ในในส่วนที่ประกันหอมไปเก็บมาก่อนนะคะสองถาดนี้จะอันนี้เป็นของเมื่อวานค่ะก็เหมือนเดิมนะคะก็ยังมี หอมหอมที่เราเอามาผึ่งไว้นะคะจ้ะก็อีกครั้งหนึ่งที่จะต้องมาปิดคลิปในจุดนี้นะคะจ้ะก็เดี๋ยวคุณเลมโบกำลังจะช่างเห็ดนะคะมีทั้งเห็ดคันต์เลนแล้วก็เห็ดทัดคันตะเลนที่แกจะเอาไปขายนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านคะ่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้าเแบบ๊กพูดกับคุณมนเดนที่มานวนนะ